อ้าววิชาคณิตศาสตร์นะคะลูกวันนี้วันอะไรคะวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันสุดท้ายของเดือนมกรานะคะลูกชั่วโมงคณิตศาสตร์นะคะให้นักเรียนหยิบหนังสือเล่มสี ม่วงนี้ขึ้นมาเลยนะคะแล้วเปิดไปบทสุดท้ายบทที่อะไรคะบทที่สิบสี่โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบอ่ะนักเรียนดูตามในหนังสือเลยนะคะลูกเปิดออกมานักเรียนจะเห็นร้านโรตีใช่ไหมคะลูก มีร้านโรตีตรงนี้นะคะลูกนักเรียนมองตามไปเลยนะคะลูกมีร้านโรตีนะคะลูกร้านโรตีเขาจะมีขายโรตีธรรมดาราคาสิบห้าบาทถ้าใส่ของเพิ่มมาอีกก็อย่างละสิบบาทถ้าใส่ไข่เพิ่มแยมสตรอเบอรี่เพิ่มแยมสับปะรดแยมส้มช็อกโกแลตอ่าใส่เพิ่มอย่างละสิบอันนี้คือถ้าใส่เพิ่มพวกนี้ให้เพิ่มสิบบาทแต่ถ้าใส่เพิ่มเป็นกล้วยหอมกับชีส ต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกสิบห้าบาทนะคะลูกอันนี้คนนี้เขาขายโรตีนะคะมีคนสั่งนะคะมีคนสั่งก็บอกว่าซื้อโรตีใส่ไข่แยมส้มหนึ่งอันโรตีใส่กล้วยหอมกับช็อกโกแลตหนึ่งอันมาแบ่งกันกินนะอ่ะคุณบอกแบบนี้แต่นี้เขาบอกว่าเขามีเงินร้อยบาทเนี่ยมีเงินร้อยบาทจะซื้อได้ไหมนักเรียนก็ต้องเอาจำนวนที่นักเรียนจะซื้อมาทำไมกันคะมาบวกกันก่อนราคาเอามาบวกกันแล้วนักเรียนก็จะได้ว่าเงินร้อยบาทของนักเรียนซื้อพอไหม อ่ะอันดับแรกเปิดหน้าต่อไปเลยมาเตรียมความพร้อมหน้านี้นะคะลูกหน้านี้เตรียมความพร้อมก่อนจะเรียนอ่ะดูบนกระดานนะคะลูกเตรียมความพร้อมก่อนจะเรียนเขาบอกว่าให้นักเรียนระบายสีวงกลมนะคะวงกลมในในข้อที่ว่ามันเป็นการบวกหรือการนะคะการลบนะคะลูกในข้อเป็นการบวกหรือการลบหาวิธีคำตอบแล้วเขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกและการลบอ่ะอันแรกเขาบอกว่าเตยซื้อส้มมาอะไรคะหกขวด และน้ำองุ่นหกขวดซื้อน้ำผลไม้กี่ขวดซื้อน้ำผลไม้มีส้มหก องุ่นอะไรคะหกจะซื้อทั้งหมดกี่ขวดเอามาทำวิธีอะไรลูกบวกอ่ะนักเรียนก็ เอาสีมาระบายตรงที่เขาบอกว่าวงกลมการบวกหรือการลบเสร็จแล้วก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้เอาตัวเลขมาใส่ก็จะได้หกบวกอะไรคะลูกหกเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมถ้านักเรียนทำใส่สมุดจะเป็นแบบนี้แต่ถ้านักเรียนนะคะดูในหนังสือนักเรียนก็ตอบไปได้เลยว่าหกบวกหกเท่ากับอะไรคะเอาหกไว้ในใจชูขึ้นมาหก หกแล้วเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบ สองนะคะลูกเนี่ยก็จะได้สิบ สอง อ่ะดูข้อที่สองนะคะลูกข้อที่สองเขามีแก้วน้ำแก้วน้ำละหนึ่งใบราคาสิบสองบาท สบู่หนึ่งก้อนราคาแปดบาท อ่ะฟางเนี่ยไปซื้อแก้วน้ำหนึ่งใบซื้อสบู่หนึ่งก้อนต้องจ่ายเงินกี่บาทซื้อของทั้งสองอย่างเลยต้องจ่ายเงินกี่บาทคะเอามาบวกหรือลบคะ บวกหรือลบคะลูก
อย่างอจะบอกว่า
บวกอ่าเมื่อเอามาบวกปุ๊บนักเรียนก็ทำไมคะ
ไปศึกษามาเรียนได้คุณ เดี๋ยวเราจะคุยกันสัปดาห์ต่อไป
นักเรียนก็ ระบายสีตรงการบวกเลย
อ่าทีนี้
นักเรียนก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้อะไรคะสิบสองบวก
ได้ ไปศึกษาเลยห้านาที เป็นผู้ดีได้
แปดเท่ากับ
โอเคเรียนเสร็จแล้วก็ไป
เอาสิบสอง ไว้ในใจ
อ่า
ชูขึ้นมาแปดนิ้ว
จะให้ไปอ่าส่งเข้าโรงเรียน
สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบสิบสอง
มันก็
บวกแปด ก็เท่ากับ
ไม่รู้นะแต่ว่ามันก็พอรู้เรื่อง
ยี่สิบใส่มา อ้าวข้อที่สามนะคะลูกข้อที่สาม
แต่ตอนตอนปสี่อะ
ตั้งซื้อชมพู่
มันยังพอ
สิบห้า ผล แบ่งใส่ถุงสองถุง ถุงแรกมีแปดผลอีกถุงหนึ่ง
อย่างปสอง
จะใส่ได้กี่ผล
ป
ถุงแรกมีแปด
ปสองเขาก็คง
แปดนะ มีสมุดสิบห้านะ
คือ อ่ามันจะสอนให้ทำ
เอาไปใส่ถุงแรกอะไรคะ
เป็นทิศทางยังไง
แปดยังเหลืออีกถุงหนึ่งจะใส่ได้
แล้วก็คิดแต่จะทำคิดก็ทำคิด
กี่ผล วิธีบวกหรือลบคะลูก
ว่า ทำคิดแล้วรายงาน
บวกหรือลบคะ ลบอ่านักเรียนก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์นักเรียนก็จะได้แปดไอ
แล้วสอนสอน ปสองนะ ปสองปสามเนี่ยเขาสอนอ่านคิดให้ทำคิด
แปดไอสิบสี่ต้องเอาตัวมากขึ้นก่อนนะคะลูก สิบสี่
อ่า จบ
สิบ ไอสิบห้า
นั่นแหละก็คือก็อ่านให้ก่อน
สิบห้าลบแปดเท่ากับอะไรนะ
อย่างนั้นได้แต่ว่าส่ง
แปดได้ถึงสิบห้าแปดและเก้า
ครูส่งไม่ได้ ถามนะ
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในชั่วโมงต่อไป
สิบห้า เหลือเท่าไหร่คะ
อ่าพอมาถึงชั่วโมงเราก็มาคุย
เจ็ด
ที่ที่เราไปศึกษามาเป็นยังไง
เจ็ดแต่ถ้านักเรียนทำใส่สมุดตอนเวลาตอจะเขียนตอตออบตอบแล้วมีเลขไทยนะคะ
อ่า ได้ แต่ก็น่าจะอ่าน
ครูสอนไปบทครูสอนไปแล้วล่ะนะคะ
อ่านยูทูบว่า
ลูกให้เรียนฝึกการทำด้วยนะคะ การทำ ต่อไปดูมาดูหน้า สองร้อยยี่สิบเอ็ด แก้วตามีของเล่นแปดชิ้น หน้า สองร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นโจทย์ปัญหาการบวกแก้วตามีของเล่นแปดชิ้นขุนมีสิบสี่ชิ้นมีของเล่นรวมกันทั้งหมดกี่ชิ้นรวมกันบวกหรือลบคะลูก
เราก็ต้อง ก็เหมือน เหมือนกับพี่แพรสอนปสี่ใช่ไหม พี่แพรก็ต้องสอนแล้วมันก็ต้องครูจะตั้งคาดหวังเหมือนปสี่ไม่ได้ อ่า
บวกหรือลบคะ มีคำว่ารวมบวกหรือลบคะ
คือถ้าถ้าปสอง
บวก
เด็กต้องคุยกันเรื่องการ
ใช่ไหมคะ อ่าบวกนะ ก็จะได้อะไรคะแปด
ปสามก็จะลึกขึ้นหน่อยเพราะว่ามันก็จะคุยตั้งแต่ปสี่
บวกสิบสี่ เท่ากับ
อ่า
อะไรคะลูก เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมแล้วก็ตอบตอบเป็นเลขไทย
ยิ่งถ้าปหนึ่งนี่ยัง ถ้าปหนึ่งแทบจะไม่รู้เลย
ตรงนี้เรียนไม่ต้องทำนะคะ
เออ
ให้เรียนทำในหนังสือเลยนักเรียนก็จะได้แปดบวกสิบสี่ได้อะไรลูกเอา
อ่าที่สงสารนะ ก็คือ จะ
สิบสี่ไว้ใน
จะไม่
ใจ ชูขึ้นมาแปดสิบสี่สิบห้าสิบหก
คือมันต้องใจเย็น ปหนึ่ง
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
มันจะมันจะไม่ล้างเราคือว่าพูดง่ายๆว่า
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองก็ได้เท่ากับอะไรคะยี่สิบสอง
มันจะเรียน คือมันก็ต้องไปแบบช้าๆนิดนึง
อันนี้นะคะลูกอ่ะต่อไป
เขาคาดหวังอะไรกับเราเยอะมากเลย
อ่ะต่อไปข้างล่างนะคะ พวกเรามีของเล่นยี่สิบสองชิ้น
คาดหวังเลยปสี่อะไรเงี้ย
หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเหมือนเดิมนะคะ
ปสองคณิตศาสตร์
พวกเรามีของเล่น ยี่สิบสอง ชิ้น ต้นกล้าเอาของเล่นมาเพิ่มอีกกี่ชิ้นคะ
ปหนึ่งยากเลย
ต้นกล้าเอาของเล่นมาเพิ่มอีก
ยากเลย
ห้า ชิ้น ตรงนี้นะคะลูก ตรงนี้นะ พวกเรามีของเล่นยี่สิบสองชิ้น
เรารู้สึกว่า
ต้นกล้าเอามาเพิ่มอีก ห้า ชิ้น
หา
รวมมีของเล่นทั้งหมดกี่
เด็กไม่ได้
ชิ้นประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้อะไรคะ
แต่
ยี่สิบสอง บวก ห้า ห้า แล้ว หก เจ็ด อ่ะยี่สิบสองแล้วยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเอายี่สิบสองไว้ในใจชูขึ้นมาห้านิ้วเอาหน้าต่อไปหน้าสองร้อยยี่สิบสองอ่ะใบบัวมีของเล่นยี่สิบชิ้นใบบัว คนเนี้ยชื่อใบบัวมีของเล่นยี่สิบชิ้นอ่ะ ครูครูมีของเล่นมากกว่าใบบัวอ่าสี่ชิ้นก็ถามว่าครูมีของเล่นกี่ชิ้น ก็ได้ประโยคสัญลักษณ์ก็ได้ ยี่สิบบวกสี่เอายี่สิบไว้ในใจชูขึ้นมาสี่นิ้วยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เพราะฉะนั้นครูมีของเล่นเท่าไหร่คะลูกยี่สิบสี่ชิ้นนะคะลูกยี่สิบสี่ชิ้นหน้านี้นะคะลูกอ่ะต่อไปข้างล่างเลยขุนมีทหารเรือมากกว่าต้นกล้าแล้วก็มาดูต้นกล้าเขาบอกว่าต้นกล้ามีหุ่นทหารเรือสิบตัว ต้นกล้ามีหุ่นทหารเรือสิบตัว ขุนมีหุ่นทหารเรือมากกว่าต้นกล้าห้าตัวอ่ะเขาถามหาขุนขุนมีกี่ตัวประโยคสัญลักษณ์เราก็จะได้สิบบวกอะไรคะสิบบวกห้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมเอาสิบบวกห้าแล้วหาคำตอบได้ก็เอาสิบไว้ในใจชูขึ้นมาห้านิ้วสิบแล้วสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ได้นะคะลูกอ้าวงานของนักเรียนงานของนักเรียนให้นักเรียนทำหน้า สองร้อยยี่สิบสาม เติมตัวเลขนักเรียนจะเติมตัวเลขอะไรก็ได้แต่คุณครูขอให้นักเรียนเป็นตัวเลขสองหลักนะคะลูกสองหลักกับหนึ่งหลักหรือสองหลักกับสองหลักแต่ครูอยากให้เป็นสองหลักกับสองหลักเติมตัวเลขลงไปแล้วหาเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบมา อ่าดูนะข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าแม่ซื้อชมพู่สีแดงเขาเติมมาให้สิบสามผลและซื้อชมพู่สีเขียวสิบเจ็ดผลแม่ซื้อชมพู่ทั้งหมดเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้อะไรคะสิบสามบวกสิบเจ็ดเท่ากับ สามสิบผลอันนี้เหมือนกันพี่เก็บไข่ไก่ได้หนูเติมตัวเลขลงมาเลยน้องเก็บไข่ไก่ได้กี่ฟองพี่และน้องเก็บไข่ไก่รวมกันได้กี่ฟองนะคะลูกให้นักเรียนทำหน้าในหนังสือหน้าสองร้อยยี่สิบสามกับหน้าสองร้อยยี่สิบสี่หน้าสองร้อยยี่สิบสี่เขาจะมีอะไรคะมี รูปภาพให้นักเรียนก็นับรูปภาพแล้วใส่ไปนะคะลูกนับรูปภาพแล้วใส่ไปคุณครูนกรบกวนผู้ปกครองอ่านโจทย์ให้นักเรียนด้วยนะคะอ่านโจทย์ให้นักเรียนฟังงานคณิตศาสตร์มีแค่สองหน้านะคะลูกหน้าสองร้อยยี่สิบสามกับหน้าสองร้อยยี่สิบสี่โจทย์ปัญหาการบวกค่ะ แค่นี้นะคะลูกวิชาคณิตศาสตร์เรา